ไม่ต้องอะไรมึง กูบอกแล้วเดี๋ยวกูขับให้กูเปิดเอา skill มาแล้วกูชอบนะขึ้นเขาแหละกูถนัดเลย
เชื่อได้ฝีมือกู
เกียว ขอขับ
เชื่อ
ขอขับซึมเชื่อในฝีมือกูขอขับ
กูขอ
เชื่อในฝีมือกูเร็ว
ซ่อมรถกูขอ เชื่อได้ฝีมือกู
ขอขับขอขับ ขอขับเชื่อในฝีมือกู ขอขับ เดี๋ยวพาไปเอง
มึง มึงอย่ามาคุยนะ
เอากูพาไปรีวิวไง เดี๋ยวพามาอิง เฮียเชื่อในฝีมือเนี่ยใส่สูตรเนี่ยไอ้เหี้ยคือเราใส่สูตรอะเราก็ต้องมีฝีมือนิดนึงวะ
เดี๋ยวรอกู
<laughs> เข็มขัดดีๆนะเพื่อน
<laughs>
A few minutes later.
ไอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจอย่าใจเสียอย่าใจ
มึงไป มึงไป
อย่าใจเสีย อย่าใจเสีย
มึงไปไหนไอ้เหี้ยไอ้ควาย ไอ้พวก อย่าใจเสียอย่าใจเสีย
นิดนึง เราลงมาต้องลง อย่าใจเสีย อย่าขำมือมันไม่มีแรงจับพวงมาลัยเนี่ยอย่าขำ
คนเรามันก็เริ่มจากจุดต่ำสุดกันทั้งนั้นแหละ
เราลงมาก่อนไง
อย่าใจเสีย
จริง อย่าใจเสีย เมื่อกี้แตะเบรกผิดไปนิดนึงลืมไปว่าแตะเบรกมันต้องกด spacebar
ขนาดแตะผิดไปนิดนึงนะ
<laughs> อย่าใจเสีย เนี่ยบอกเลยว่า skill ขับรถจากนั่นน่ะ
จากจากไหน
ตำรวจก็จีอ่ะ จริงอย่างตำรวจก็จีอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวพอไปตัดคลิปก็เซ็นเซอร์ด้วยนะเซ็นเซอร์ชื่อเขาอะ
หืม ไอ้ควายไอ้ควายควายควาย
เดี๋ยวชื่อเขาเสีย <laughs> อย่าใจเสีย
กูจะถึงไหมวันเนี้ย โอ้โห
<laughs> กูว่าเราอยู่เราต้องไปขับข้างล่าง
ไอ้ควาย มึงมันไหลเขาแล้วเนี่ยไอ้
ไม่กูเราดูแบบ ก็ใช่ไงก็จะลงไปข้างล่างไง
อ๋อโอเคโอเคแล้วไป โอ้ โชคดีมีต้นไม้ นั่น
<chuckles> นั่นเฮียอะไรกูขับลงเองอย่าใจเสีย อย่าใจเสียคนเรามันก็ต้องมีลองผิดลองถูกบ้าง
ลงถนนข้างล่างก็ได้แหละไป
เออคนเรามีลองผิดลองถูกกันบ้างแหละ
ฟังหรือกูจะตายมาดูกันก่อน
ไปแล้วครับหมอ โอ้โห
งอน ลงน้ำเอองานงอก
หมอ ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
อย่าลงนะไอ้เหี้ย
ไม่ลงไม่ลง ไม่ลง ไม่ลงเอาอะไรมาลงอ่ะ
เฮ้ยกูเก็บไปสอยตูดเขา นี่อะไรกันอะ
NPC ไอ้เหี้ย NPC
จริงเหรอ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออ NPC
แล้วมาทำที่อะไรตรงเนี้ย
มันขับรถ
สวัสดีครับพี่
ไอ้รถ
ครับ อ้าวฟังอ้าวไอ้เหี้ยด่าก
อ้าวด่ากูเหรอู
สอยตูดไป
ด่ากูด่ากู
<laughs> ใส่ตูด ใส่ตูด
ด่ากู
นี่ด่ากูหาพ่อไอ้ควาย
ด่ากูเหรอ ไม่โดนหรอก
ควันคืออะไรนะรถเราอะ
ก็ เฮียเท่ โคเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์เคยเล่นบอกไอเดนติตี้อ่ะไอ้เฮีย